โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นและเพลีย ลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยเขาแอนตี้รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัส ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสัก
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองกับการที่เรามาเข้าค่ายพักแรมค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าแรงจะมีเล่นยาไม่
ครับก็เช้านี้เป็นวันที่สองของการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีนะครับของกลุ่มโรงเรียนอัมพวา สำหรับวันนี้วันที่สองก็จะเป็นกิจกรรมเดินทางไกลครับก็สนุกแน่ครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศ ของการเข้าค่ายพักแรมในในปีนี้ นะครับให้นักเรียนได้ชมกันนะครับ
แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตน
สำหรับวันนี้เป็นวันที่สองของการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีสิบโรงเรียนของกลุ่มโรงเรียนอัมพวาวันนี้ครูจะพาไปชมบรรยากาศของกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนที่ไม่ได้มาและให้นักเรียนที่อยู่ที่โรงเรียนผู้ปกครองได้ชม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ที่เก็บแค่นี้ทำไม่ได้เมื่อกี้ยังมีเพื่อนเราตรงนั้นยังไม่ได้ห่มนะครับตรงนั้นเมื่อกี้ยังถูกกวดน้ำอยู่ทั้งหมดลุกพี่กำลังอย่าลุกเลยครับ
ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติที่ค่ายลูกเสือ
ลูกเสือนะครับ ลูกเสือนะครับเมื่อกี้ยังเดินอยู่ยังวิ่งอยู่นะครับ
ไหนทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกัน กำลังเตรียมความพร้อมจะออกเดินทางไกลแล้วก็พร้อมกับผจญภัย
เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่
ดูหน้าดูหน้า
ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี
ดูหน้าหน่อย
เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่
เดินทางไกล
จะไม่เล่นยา
ทางหน้าอย่างนี้เลย
ไม่เล่นยา No no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิ
Oh, no, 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 no.
อย่าหาทำเก้ายุกเยคือ เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่
ตอนนี้เป็นการเดินทางไกลแล้วก็ผจญภัยด้วยบนเขา
พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
เป็นฐานที่หนึ่งนะครับของการ
เคว้งทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโนสี่คูณร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามากันทาและเสพให้รีบบอกปฏิเสธอย่างเดียวยังความยา จอในกระดับสนิท แบบ
สเกลยุกเยคือแอน ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดี เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา
ครับขณะนี้การเดินทางไกลก็ได้มาสู่ ท่าเกสรนะครับของอำเภอ รัตภูมิจังหวัดสงขลาครับก็เป็นการ เดินทางไกลของค่ายลูกเสือเนตรนารีกลุ่มโรงเรียนอัมพวาอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี
ใครเฟี้ยวแบบชวน
ตอนนี้ลูกเสือก็เตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปศึกษาในถ้ำซึ่งอยู่ด้านหลังฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปไปศึกษาเรียนรู้ในถ้ำข้างใน อันนี้คือปากถ้ำนะครับกำลังจะเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ในถ้ำ
ไม่เล่นยา โอ้ no no ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์
ค่อนข้างจะมืดแต่ว่า
เลยเห็นแล้ว
เส้นทางเข้าถ้ำก็โอเคอยู่
เขาไม่รู้ดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำ
ก็ตอนนี้กำลังอยู่ใน ถ้ำอยู่ในถ้ำ
แล้วไม่แค่บอกเลย
ก็มาเรียนรู้
ใครเฟี้ยวชวนไป ให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่
ก็ถือว่าเป็นการเข้าค่ายที่หลากหลายนะครับ
พวกสารเคมีไม่ดี เสียใจอย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
เคว้งทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเกตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโนสี่คูณร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันทั้งค้าและเสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าครั้งยาเธอเข้าเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรได้ดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนและยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง
สำหรับภาคบ่ายในวันที่สองครับก็จะเป็น กิจกรรมประจนภัย
สักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่า
Oh, no, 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 no.
สารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่น สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง
Wow.
แบบชวน ให้ลองสักตาต้องกล้าพูดเลย
Oh, no, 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 no.
เสียสัตว์ ไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา โอ้ no no
เร็วเร็วเร็วก้าวมาเร็ว
ไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นแล้วเพลียลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ
ก้าวมาเลยนะ
อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยเขาแอนตี้
เอาไงเอ็น
เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี
Oh, no, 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 no.
เสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา
Oh, no, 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 no.
เฮโรอีนกัญชารุมไอสเกตอย่าเสียสาวอย่าเคซิโนสี่คนร้อยเธอ
มอบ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  อ้าวไปไปไป
ปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเพอเขาเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรในระดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณ
Oh, no, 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 no.
สเกลยุคเนี้ยเขา anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
โอเค
Oh, no, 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 no.
เราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา No no
เอาไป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 เร็ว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 
ไปโดนตัวไหนมาเล่นโอเวอร์แบบเนี้ยบอกเลยเห็นและเพลียลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ
ไปเร็วไปเร็ว
อย่าหาทำสเกลยุคเนี้ยเขาแอนตี้ดรัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะ ครับ
เข้าใจว่าเข้าใจว่าบ่อเลี้ยงปลาดุก
เสียชีได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ไหนได้ให้ลูกเสือ
เคว้งทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโนสี่คูณร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุม แล้วก็เรื่องมั่วสุมไม่เอามาในเสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งนี้ความ แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวก
Oh, no, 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 no.
แล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยา ลองดูสักตากล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมี เสียชีได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ก็เป็นการประกอบอาหารแบบชาวป่าชาวค่ายนะครับใช้วิธีแขวน จะใช้วิธีแขวนอย่างนี้
สเกลยุคเนี้ยเขาแอนตี้รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ต้อง ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้นเสียงดังอะฟังชัดว่า เราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา โอ้ no no ไป แบบนี้บอกเลยเห็นและเพลีย ลูกเสือนะเขาไม่รั่วดิถ้ามัวพวกยาก็แย่ดิสภาพ อย่าหาทำสเกลยกเนียเขา anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัส ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสัก
ร้านใคร หนุ่ม
ว่าไม่
ดาวแดนไทย
อาบไม่
ไทยรบจนสุดใจ
พวกสารเคมี
ทับดิน สี
เสียใจ ไม่เล่นยาไม่เล่นยา
ทิ้งพวกยาอียาบ้าเฮโรอีนกัญชารวมทั้งไอสเก็ตอย่าเสียสาวอย่าเคเซโนสี่คูณร้อยเทอร์โบไม่ว่าน้ำหรือเม็ดพวกเราเรามาชุมนุมพอแล้วกับเรื่องมั่วสุมไม่เอามันทั้งค้าและเสพให้รีบบอกปฏิเสธครั้งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเพอเขาเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรได้ดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนยอมเป็นทาส ไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยเขา anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัส
อือฮึ
ใครเฟี้ยวแบบชวน
อะไร
ยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีพได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา สเกลยุคเนี้ยเขา anti drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัส ใครเฟี้ยวแบบชวนอะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาบไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ ได้เสีย ฟังว่าเราจะไม่เล่นยาไม่ เล่นยาสเกลยุคเนี้ยคือ anti-drug เสพแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัส ใครเฟี้ยวแบบชวนนะป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่มีอัพไม่